สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นพระบ้านๆนะครับ อาจจะมีราคานะครับ แต่ผมรับประกันให้ครับ แต่องค์ที่ไม่ค่อยมีราคาคือแท้นะครับ แต่ผมไม่รู้ที่ พี่ก็ไปหาที่เอาเองเอาแล้วกันนะครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นพระกิ่งที่ไหนไม่รู้ครับ แต่พี่ดูรอยเขาใช้เขาแขวนมาครับ ดูกรอบครับ แต่พี่ดูดินเบ้ายังติดอยู่เลยครับ พี่ไปหาที่เอาเองนะครับ แต่เก่าอยู่นะครับ มีโค้ดด้วยนะครับ พี่ดูโค้ดครับ องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณสายใต้ครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูความเก่าครับ เป็นหลวงพ่อเพชรไหมครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรครับ แล้วมียันด้านหลังอย่างนี้ครับ แล้วพี่ดูความเก่าครับ พี่ไปหาที่เอาเองนะครับ แล้วพี่ดูกรอบเขารอยใช้รอยแขวนมาครับ วงนี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับ แล้วพี่ดูความคมพระปั๊มครับ ทีแรกเขารอก่อนแล้วเขาปั๊มครับ พี่ดูความคมนะครับ พี่ดูเส้นที่ปากครับ เดี๋ยวแป๊บนะ พี่ดูความคมครับ ปั๊มซ้ำนี่ผมว่าดูง่ายที่สุดเลยนะครับ ต้องมีรอยปั๊มนะครับ และรอยปั๊มต้องคมนะครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ พี่ดูความคมครับ ความคมของเส้นครับ ดูในตาท่านครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดก้นลมลุกครับ ขอรูปเพิ่มเติมหรือ โทรมาต่อรองราคาได้นะครับ ผมรับประกันให้ทุกองค์ครับ พี่ดูหน้าดูตาครับ แล้วดูจีวรท่านครับ เป็นวัดในหานภูเก็ตนะครับ พี่ดูยางแดงครับความที่เก่าครับ เลข414นะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำอีกองค์นะครับแต่องค์นี้เขาแขวนใช้มานะครับอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับแต่ดูง่ายนะครับผมว่า พี่ดูจีวรท่านนะครับ ดูริ้วจีวรคมนะครับ นั้นพี่ดูรอยปั๊มยังเห็นลางๆนะครับเพราะเขาใช้แขวนมา แล้วพี่ดูปลายจีวรนะครับ คมนะครับเส้นคมนะครับ แล้วพี่ดูดินเบ้าครับเห็นดินเบ้าไหมครับ ที่ร่องจีวรนะครับนี่ตรงนี้ แล้วพี่ดูเนื้อ เนื้อยังดูง่ายเลยนะผมว่า พี่ดูความคมครับ ความคมของริ้วจีวรครับ พระหล่อแล้วไปปั๊มนี่นะครับคือมันต้องคมนะครับ ถ้าเบอร์น่าจะไม่ใช่ครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ รอยเหือ รอยเขาใช้เขาแขวนมาครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบด้านหลังครับ กลืนแบบในเนื้อเลยนะครับ พี่ดูเป็นธรรมชาติไหมครับ องค์นี้ขอ 3,000 นะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด เตารีดเหมือนกันครับแต่เป็นบล็อกเมกะพัดเข่าตุ่มนะครับแต่นี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ พี่ดูเนื้อ พี่ดูรอยตะไบครับ พี่ดูรอย จะดูช่อด้านล่าง องค์นี้ขอ 3,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปี 05 นะครับ แล้วพี่ดูเนื้อนะครับ พี่ดูเนื้อ ดูความเก่าครับ พี่ดูริ้วจีวรท่านครับ พี่ดูด้านข้างครับ แล้วพี่ดูด้านหลัง พอดูด้านหลังเสร็จดูง่ายเลยครับ ดูเป็นแอ่งครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนแบบในเนื้อแล้วนะครับ องค์นี้ขอ 3,300 ครับ โทรมาต่อรองหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวดบัวรอบ ค้นลายเซ็นครับ ปี 08 นะครับ พี่ดูความคมครับ ความคมของบัวและนันยาขัดแดงๆยังอยู่เลยนะครับ ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูกรอบครับรอยเขาใช้ก็แขวนมานะครับ เอามาจากคอเลยนะครับ พี่ดูกรอบมวยหมดแล้วนะครับ พี่ดูบัวครับ อันนี้ตัวต่อครับ พี่ดูตัวต่อนะ เห็นไหมครับ องค์นี้ขอ 3,200 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรมาได้เลยครับ 0630800174 ครับ ผมรับประกันให้ทุกองค์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ